เปรตอสุรกายที่แป้งบากระทำมายาสาไถเคยอาศัยอยู่ณบริเวณในการที่จะสร้างอาคารอันเป็นมงคลให้กับสำนักให้กับทางตำรวจศูนย์พิสูจน์หลักฐานห้าแห่งนี้ที่สร้างอาคารสำนักงานศูนย์พิสูจน์หลักฐานห้า แห่งใหม่แห่งนี้ขอเดชะ พระสัพพัญญูเจ้าจงลงมาชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตาปัลลังเกสีเสปทวิภูคะเลอภิเสเกสัพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคารังสุปปิปทักขิเนภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต
ปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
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 ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสัง
นะครับ ซึ่งขณะนี้ประธานในพิธีก็ได้นะครับ การทำการตอกไม้มงคลนะครับ
ต่อไปพระพระสงฆ์เจริญชยมงคลคาถาครับ
ชยันโต โพธิยาโมเลสกยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเรอปราชิตปัน สีเสปดาวิโปกะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปัตโตปโมทติสุนาคา
เป็นผู้คล้องพวงมาลัยมงคลที่เสาเอก และพลตำรวจตรีภานุวิชญ์ ทองยิ้ม รองผู้บัญชาการสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจ จะเป็นผู้คล้องพวงมาลัยที่เสาธงค่ะ
เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่ราชการหน้าที่การงาน เอาลงสู่เสาได้เลย ไม่สามารถที่จะลงไปข้างล่างได้ เพราะน้ำเต็มหมดเลยนะครับ ใช้วิธีโยนนะครับโยนเข้าไป โยนด้วยความ นุ่มนวล ไม่ได้ปาสิ่งเหล่านั้นท่านโยนด้วยความนุ่มนวลนะครับ